ไป พระแบงค์ ไม่ทราบมีได้แบงค์อยู่หรือเปล่าครับ
แบงค์อะไรครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมึงซวยกูเล่าเองดีกว่า
นะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันควรจะเป็นโอกาสผม
เชิญครับ
ทีนี้ผมค้ากับบริษัทของคุณวิทย์เนี่ยนะที่เป็นตัวแทนอยู่ที่เมืองนอกที่ผมบอกนะบริษัทใหญ่มากนะฮะ แล้วก็อยู่ที่ฮ่องกงสาขา ผมบอกให้วิทย์ เที่ยวนี้ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันละทุกอย่างเป็นเดิมพัน นะฮะจะส่งออกเมืองจีนแล้วก็อเมริกา แล้วก็วันนี้นะแบงก์ชาติเขาประกาศมาแล้วนะว่าจะ support ในเรื่องของ Export Credit ก็คือใคร มี Letter of Credit LC มาเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะไปตะที่แบงก์ชาติ แล้วก็ถอนเงินสดมาได้ 75% ของ total value ผมก็คุยกับ ริชาร์ดเอลแมน นะฮะ ริชาร์ดเอลแมนนี่ก็เป็นชาวอเมริกัน แต่ว่าเป็น หัวหน้า ยิวนะฮะสมาคมยิวนายกยิวเนี่ยนะฮะในฮ่องกง บริษัทใหญ่มากนะครับ ผมบอกให้ริชาร์ด please open the LC for me 50,000 ton okay 5 LC แล้วก็ผมก็หมื่นตันหมื่นตัน 5 LC ผมก็เอาเงินเอา LC ไป back นะเพื่อบอกว่าเปิด LC เพื่อซื้อเหล็กเส้นส่งออกไง
ครับครับ
ถูกไหมครับ ไป back เสร็จป๊บผมก็ไปเอาเงินเนี่ยนะครับ ไปเปิด LC ซื้อเศษเหล็ก นะครับไม่ใช่เหล็กธรรมดานะครับ
ครับ
ผมไปสั่ง ไปซื้อเกือบทั้งโลกเลย วันนั้นเนี่ยนะผมเหมา
กว้านซื้อหมดเลย
กว้านซื้อหมดเลยเนี่ยนะครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าเงินเยอะแล้วเนี่ยทุกคนโดนมรสุมทางการเงินเนี่ยนะผมโดนได้
ครับ
LC มา
ครับ
ผมก็บอกริชาร์ด นะฮะก็บอกมันตรงๆเลยบอกริชาร์ด maybe I cannot export, but all the expenses, okay, I will bear it
อ๋อ
เงินค่าเปิด LC ทุกอย่างเนี่ยนะครับ ผมจะ จ่ายเอง แต่ว่าผมจะ export บ้างนะฮะไปเมืองจีน แล้วก็ ดูเหมือนอเมริกาด้วยใช่ไหม
ด้วยครับ ก็ เพราะตอนนั้น อเมริกากำลังบูม นะฮะ แล้วก็ บ้านที่แถว West Coast นะฮะ ก็ทุกบ้านจะต้องสร้างสระน้ำ แล้วเผอิญก็เลยเอาเหล็กของคุณสวัสดิ์เส้นเล็กๆนะฮะไป ก็เป็นเจ้าแรกที่ส่งไปอเมริกา
ส่งไปอเมริกาแล้วก็เมืองจีน
ไปทำ ก่อสร้างบ้านแล้วก็สระน้ำ นะฮะ นะครับ
เสร็จแล้วผมก็มีวงเงินเหลือเนี่ยนะผมซื้อเศษเหล็กหมดเลยเนี่ยนะครับ เสร็จพอมาถึงเนี่ยนะครับไม่มีเงินทำ TR ที่จะออกของ เพราะว่าผมบอกว่า
ยังไงล่ะครับอย่างนี้ เออ
จ่าย 25% จ่าย 25 บาท ขอเปิด 100 บาท เปิด LC ไป ของมาผมจะจ่าย 75 แล้วผมจะออกของ ปรากฏว่า ของมันยังไม่ขึ้น ผมก็ไม่มีเงินที่จะ ทำ TR ออก
ค่ะ
ก็ผมได้เพื่อนที่ดีมากนะฮะท่านอยู่ศุลกากรบอกนี่วัดไม่ยากหรอก นะครับ ลง loading จากเรือใหญ่มาลงเรือ lighter เอี่ยมจุน
ถ่ายลงเรือเล็ก
ถ่าย
ขายลงเรือเล็ก
อ่า
นะฮะถ่ายแล้วเนี่ยนะครับก็ให้กรมศุลกากรคุมเฝ้าคุมด้วยผ้าใบแล้วก็เอาตะกั่วประทับตาห้ามแกะจนกว่าจะจ่าย
ค่ะ
ทีนี้ผมต้องคุยกับเจ้าของเรือให้เอาลงของก่อนนะครับไม่งั้นผมจ่ายค่า privilege ตายเลยใช่ไหมครับขนของจ่ายเป็นวันเป็นแสนเหรียญเงี้
ค่ะ
โอ้จ่ายไม่ไหวนะครับอ่าอ่า
ย จ่ายไม่ไหวหรอก เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังไม่พอนะครับ เสร็จแล้วเหล็กมันก็ยังไม่ขึ้นแต่ว่าโรงงานก็ต้องรันเพราะว่าผมจะต้องส่งออกบางส่วนรับ LC มาส่งออกบางส่วนไม่งั้นแบงก์ชาติเขาจะ default อีกใช่ไหมฮะ ก็ต้องทำให้ทัน ก็พอดีเนี่ยนะครับนี่คุณถาวรนี่ก็ช่วยกันหา ทำยังไงดีวะเหล็กเส้นก็ต้องทำต้องผลิตไม่งั้นผมมี fixed cost ต้องจ่ายคนงาน ผมก็เอาเหล็กเส้นเข้าโรงจำนำ โรงจำนำอะไรรู้ไหมครับแบงค์ทุกแบงค์สมัยก่อนมีคลังสินค้า
ครับ อ๋อครับครับ
ถูกไหมครับเอาเหล็กเส้นเข้าไปคลังสินค้าแถวเอเชียติกเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ ครับอืม
นะฮะเข้าคลังสินค้าจนกระทั่งคลังสินค้าเขาสร้างไว้สำหรับเนี่ยนะฮะ เขามาจำนำอะไรรู้ไหมฮะมาม่านะทิชชู่ นะครับ
อ๋อครับครับ
รับจำนำทุกอย่างนะคะ
พอ เขาสร้างไว้เพื่อวัตถุประสงค์แบบนี้
ค่ะ
ผมเอาเหล็กเส้นเข้าไปนะจนกระทั่งเนี่ยนะมันไม่มีเครนนี่ผมไปจ้างรถเครนหลังคาทะลุอีก
โอ้โห
นะครับ
เรื่องใหญ่เลยนะ
เรื่องใหญ่
ครับ
เชื่อไหมครับ
อืม
มันจาก22 บาทเนี่ยนะขึ้นมา28 บาท วันนั้น พระเจ้าก็กลับมายืนข้างผม
รวยเลยนะครับ
นะครับ
อืม
เหล็กขึ้นราคาจาก 7,000 บาทขึ้นเป็น 12,000 บาท
โอ้ขึ้นมา5,000เลยนะ
ค่ะ
หมื่นกว่าบาทใช่ไหมนะฮะ
อืม
เรือที่จอดอยู่เนี่ยนะฮะบางลำมันจะจมผมต้องไปจ้างเอี่ยมจุนมาอีก2 ลำมาประคองไอ้ลำที่จะจม
แล้วจะบอกว่าเต็มคุ้งน้ำเจ้าพระยานะครับ
เต็มไปถึงปากน้ำเลยเนี่ยนะเรือของ
คุณสวัสดิ์เหมาเรือเอี้ยมจุนทั้งเจ้าพระยายันนนทบุรีนะครับ
เอี่ยมจุนเนี่ยนะที่มีอยู่ในเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ
อ่า อ่า
คนอื่นจะเช่าไม่มีลักสวัสดิ์เหมาหมด นะฮะต้องจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่รู้ไหม
<laughs>
ตันละ1 บาททุกวัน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 
ครับอืม
นี่หลายเดือนนะฮะ
ครับ
จนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นมาจากหมื่น
อืม
อย่าง 7,000 เนี่ยนะขึ้นมาหมื่น
เป็น 12,000
12,000 13,000ผมก็มีคนมาเพราะว่าพวกนั้นไม่มีโรงงานอื่นไม่มีวัตถุดิบแล้วนี่
ครับ อืม
มันมาขอมึงจ่ายเงินก่อนคิด28 บาท
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็ไปเปิดผ้าใบแล้วก็ผมไปแจ้งกรมศุลแล้วก็เอาเงินไปจ่ายแบงค์
อืม ถูกต้องทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่างถูกต้อง
อืมอืม
ถูกไหมครับ
ครับ
นี่คือเสร็จแล้วผมก็รวย ใช่ไหมฮะน้องชายผม เขาจะสร้างโรงงานใหม่
ค่ะ
นะถามว่ามันลองใจผมผมบอกให้ ไอ้น้องรวยแล้วจะเลิกก็แบบ มันจะทำต่อ
แล้วใจจริงคุณสวัสดิ์อยากเลิกหรืออยากจะทำต่อคะ
นะครับ ไม่หรอกผมลองใจเขาเพราะว่าน้องชายผมเนี่ยนะฮะจบอัสสัมชัญ
ครับ
Commerce
อืม
นะครับจบ ACC จบพาณิชย์อะไร Commerce แต่ว่าเขาเก่งมากเขาอ่านหนังสือเรื่อง engineer เนี่ยเรื่องเหล็กนี่นะเก่งกว่า engineer จริงๆนะฮะเขาบอกเขาจะทำ พอเขาจะทำผมบอกโอเค แต่อย่างนั้นก็ทำ นะฮะก็จัดไปทำที่วันนั้นก็พอดีท่านนายกเปรมจะเริ่ม Eastern Seaboard
ครับ
นะผมก็ไปเนี่ยนะครับ ไปดูที่ไว้ ทีนี้จะลงทุนเพื่อ ลงเหล็กลงหนึ่งมันไม่คุ้ม
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าซื้อที่
ครับ
400-500 ไร่สร้างโรงเหล็กแล้วไปขอนาชาติเนี่ยนะฮะผู้ใหญ่เอาระบบสาธารณูปโภคเข้าเพื่อโรงเหล็กโรงหนึ่งไม่คุ้ม ก็นั่งปรึกษาคุณถาวรในพื้นซีกัน เสร็จแล้วเป็นไงครับก็ซื้อแม่ง 5,000 ไร่เลย นะครับ
5,000 ไร่
ก็ตั้งเหมราชขึ้นเลย
อ่า ครับครับ
นะครับซื้อ 5,000 ไร่ทำเหมราชแล้วก็ NTS ก็อยู่ในเหมราชเป็นบริษัทแรก
คุณสวัสดิ์ครับคุณถาวรสกิดผมยังไม่ได้พูดเลยครับ
เดี๋ยวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วเราก็รวยมาตลอดนะครับ จาก NTS แล้วก็มีเหมราชแล้วก็ ไปซื้อ หาดผาแดงถ้าหากว่าครูสุนทราภรณ์เนี่ยนะฮะ ถ้าไม่เสียชีวิตวันโน้นเนี่ยนะฮะวันนี้ก็คงจะอยู่ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าแหมหาดผาแดงเพลงท่านเพราะ
ครับ
นะผมรื้อบังกะโลทิ้งหมดเลยผมสร้างท่าเรือน้ำลึก
มีแต่เขาสร้างสนามกอล์ฟนะครับ
นักชาติเขาบอกว่าไอ้หวันมันถ้าจะบ้ามีแต่คนเขาซื้อที่ดินริมทะเลสร้างรีสอร์ทสร้างโรงแรมมันกำลังจะไปซื้อรีสอร์ทหรือทิ้งสร้างท่าเรือน้ำลึก
อ่า เป็นเรื่องเลย
เพราะว่าดันไปรู้มากว่าไอ้ตรงนี้ลึกโดยธรรมชาติ15 เมตรครึ่ง นะครับไม่ต้องขุดเลย
อ๋อไม่ต้องขุดเลย
เพียงแต่ว่าต้องยื่นจากทางบกเนี่ยไป3 กิโลตรงนั้นลึกผมก็ทำได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ใช่แล้วก็ที่ดีที่สุดก็คืออะไรนะฮะ Operation 365 วันต่อปีเพราะว่าข้างหน้าผมก็คือเกาะสีชังเกาะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ สึนามิมาเนี่ยนะฮะก็ไม่ถึงผมอยู่ดี
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ความที่รู้มากก็มีศรีราชาฮาร์เบอร์ เสร็จแล้ว คุณถาวร นะครับเป็นคนไปซื้อที่คนแรกนะฮะเพราะว่านายสวัสดิ์เริ่มมีชื่อแล้วนี่ว่าเพราะไปไหนของแพงบอกไอ้ถาวรมันไปเองเหรอ
ส่งคุณถาวรไปต่อราคานะคะ
ครับทีนี้ก่อนจะถึงคุณถาวรเนี่ยนะผมอยากจะคุยอะไรนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่า รายการนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าคุณยุทินจะหลอกผมหรือเปล่าเนี่ยนะก็บอกว่าจะมีเด็กที่กำลังจะจบ
ครับ
นะครับ
อืม
นะฮะว่ากว่าจะถึงวันนี้ไม่ว่าของผมหรือว่าของคุณวิทย์ นะครับหรือว่าคุณถาวร
ครับ
นะครับเราจะต้อง มาเล่าให้ฟังว่า มันโตมาได้ยังไงนะฮะคุณถาวรเริ่มหน่อย
ครับ เชิญครับคุณถาวรครับ
เพราะว่าเขาเรียนสูงที่สุดนะฮะ
<laughs> เชิญครับคุณถาวร
ความจริงนะ ผมโตมาจากไอ้ ร้านค้าของเก่านะฮะตอนอายุสัก12เนี่ยผมไปอยู่เชียงราย นะไปเรียนหนังสือเชียงรายจบจากเชียงรายมานะชีวิตผมเนี่ย เรียนได้แค่ป.4 แต่ไปจบสูงสุดในประเทศของประเทศนะ คือจังหวัดเชียงรายแล้วกลับมาผมก็ดำเนินการ
ครับ
ทำค้าของเก่าไปจนกว่าอายุ ผมไม่เป็นทหาร
ครับ
พออายุ21เนี่ย ผมมาเป็นทหารอยู่2 ปี นะ จาก2 ปีพอ ครบเกณฑ์ผมก็มารับแทนคุณพ่อ นะฮะ แถวกรุงเกษมเนี่ยแถวมัฆวานเนี่ยแหละ นะฮะ จนถึงอายุ30 กว่า นะฮะ จน เหตุการณ์ก็ทางบ้านกับพี่น้องก็มีปัญหากันนะผมก็เลยแยกตัวออกไป นะฮะแยกตัวไปทำ นะ รู้สึกผมจะแยกตัวไปอยู่กับคุณเจริญ นะไปทำธุรกิจอะไรบางอย่าง
คุณเจริญนี่คือเบียร์ช้างไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
เพื่อนเก่า คือเราคบกันตั้งแต่อายุ19นะผมกับคุณเจริญอายุ19แต่
ครับ
ก็อยู่กับคุณเจริญประมาณสัก6 ปีได้ นะฮะแล้วก็ ผมก็แยกตัวออกมา ทำธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องโรงเหล็ก นะส่วนตัว
แยกทำไมล่ะครับตอนนั้น
ก็คือคุณเจริญ เขามุ่งไปทางโรงเหล้าแล้ว
ครับ
เขาไม่สนใจเรื่องโรงเหล็กแล้ว
อืม
ผมอยู่คุณเจริญก็ทำพวกอะโลหะทั้งหลาย นะฮะพอคุณเจริญก็มาจับเรื่องเหล้าก็ไปซื้อหงทองก่อน นะฮะ ซื้อโรงงานแสงโสมอะหงทอง นะฮะผมก็เลย ผมเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้นะเมื่อไอ้โรงเหล็กที่ผมอยู่คุณเจริญแล้วมัน ทำแล้วหยุดผมก็เลยเลิกออกมาเป็นทำธุรกิจส่วนตัวก็ มาอยู่กับคุณสวัสดิ์ เปิดไอ้ ยี่ปัวลงเหล็กเส้น
อืมอืม
โดยเป็นตัวแทนคุณสวัสดิ์มา
ครับ
นะฮะ จนถึงปี29นะฮะ มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเดินเข้ามา หาผมให้ ถาวรไว้ กูจะหาเงินให้มึง50 ล้านเอาไหม ผมก็งง
ทำไมครับ
นะ
อืม
ผมก็ไม่ทราบนะจริงๆบอกว่าผมเวลานั้นนะผมมีเงิน5 ล้านมาพอแล้ว ใช่ไหมผมก็ให้
<laughs>
นะ คนนั้นเขาเก่งนะ แล้วก็เขาทำได้ด้วย นะฮะ ตอนแรกผมไม่เชื่อหรอก
อืม
คือจาก ทำเหล็กก็มาซื้อที่ดินแหละตอนนี้อาจจะ
คนละ feel เลยนะครับ
คนละ feel เลยฮะ
อ่า
นะซึ่งผมไม่แม้กระทั่งที่ตัวเองยังไม่มีเลยตอนนั้นนะ
ครับครับ
แกก็มาชวนผมว่า
อืม
เขารู้ว่าสมรรถภาพคุณสวัสดิ์ มีเรื่องแบงค์
สมรรถภาพนะครับ
เรื่องแบงค์
สมรรถภาพนะคุณสวัสดิ์
ครับครับครับคุณ
เต็มที่อยู่แล้ว
เข้าใจไหม
ครับ
เขาก็เลยมาจีบผมอะนะ
อืม
มาชวนคุณสวัสดิ์ก็คือพูดง่ายว่าเขาไปร่วมกับคุณวิชัยกฤษดานครเอาละพูดชื่อขอโทษด้วยนะฮะ
อืมครับ
ที่จุดเริ่มต้นชีวิต ของการ เริ่มซื้อที่ดินมาจากคุณวิชัยกฤษดานคร คุณวิชัยก็ชวนผมบอกให้ ปี29นะ ปี30ต้องมีโอกาสแน่ นะฮะ <laughs> ก็ ไปชลบุรีเลยผมจะไปศุกร์เย็นแล้วนอนกลาง เขาให้ผมเข้าป่า ตัวแกไปนอน ไปชายหาด
ครับอืม
<laughs> ตัวคุณวิชัยไปชายหาด ก็ จนทำกันรู้สึก 2-3 ปีได้มั้ยได้วงเงินแบงก์อะไรเรียบร้อยแล้ว เรามาแยกกันในตอนที่มาซื้อ แถวปิ่นเกล้า แถวปิ่นเกล้าซึ่ง
ครับ
นะคุณสวัสดิ์
ทีนี้ขอแทรกนิดนึงครับตอนที่อยู่กับคุณเจริญสิริวัฒนภักดีเบียร์ช้างเนี่ยนะครับ
กับ นะ
คุณสวัสดิ์มีอะไรดีครับถึงมาทำกับคุณสวัสดิ์
ตอนนั้นแหละคุณสวัสดิ์มีแต่หนี้
แล้วทำไมมาล่ะครับ
ฮะก็คืออย่างนี้ผมที่ร่วมคุณสวัสดิ์เนี่ยนะมาผมเนี่ยนะมาจาก zero คือมาจากศูนย์นะ
ครับ
คุณสวัสดิ์มีหนี้200 ล้าน
อืม
ผมจำได้
ครับ
จุดเริ่มต้นผมกับคุณสวัสดิ์นะฮะก็นั่งคุยกันกลางคืนเนี่ยแกกินเหล้าผมไม่กินเหล้า นะฮะผมก็กินน้ำชาผมฮะกลับบ้านเที่ยงคืนทุกคืน
<laughs> ครับ
นะฮะก็อย่างเงี้ย พอผมมาคุณสวัสดิ์มอบให้ผมไปดูแลที่ไปซื้อที่แถวชลบุรีรวบรวม
อืม
ทั้งระยองชลบุรี ก็ พอดี มันก็ ที่มันพอได้มาก็ไม่รู้จะซื้อจะใช้โรงเหล็กอย่างเดียวใช้ไม่หมด นะฮะก็ทำยังไงก็มีเพื่อนคนนึงก็คือคุณอุดมนี่แหละเขาบอก ไปร่วมกันนิคม